คิดถึงการแก้ไขทรงเสื้อผ้า คิดถึง The Machine ลูกค้าสามารถส่งพัสดุมาแก้ไขได้นะครับ diy ยีน เป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากให้เป็น สวัสดีครับ ผมรัฐ The Machine นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ diy กางเกงยีนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกางเกงยีนที่ผมคิดว่าเฮ้ยหลายๆคนเนี่ยชอบมันอย่างแน่นอนเลยนะครับ มาดูกันครับว่า ผมเนี่ยได้ทำอะไรลงไปบ้างกับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ซึ่งกางเกงยีนตัวนี้ก็คือ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ เป็นทรงขากระบอกนะครับ แต่ผมเนี่ยได้ทำการ diy ใหม่ เป็นทรงขาม้านั่นเองนะครับ มาดูว่าผมเนี่ยได้ทำการ แปลงมันตรงไหนอย่างไร แล้วออกมาเป็นขาม้านะครับ มาดูกันครับ อ่า นี่ผมอยากจะให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันมีการเสริมผ้าเข้าไปเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นผ้าที่มีสีตัดกันนะครับ เป็นมีสีตัดกัน อ่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็น texture ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ มาดูด้านในนะครับ ด้านในเนี่ย เมื่อเสริมตรงนี้เข้าเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะทำให้ขากางเกงเนี่ยมีความกางออกไปด้านข้าง แล้วก็ด้านในเนี่ยมันต้องกางออกมาด้วยตามเขาเรียกว่าตามทรงที่เราเนี่ยอยากให้เป็นก็คือเป็นขาม้านั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการแทรกผ้าที่มีอ่าที่มีสีแตกต่างจากตัวกางเกงก็คือมีความตัดกันนั่นเองนะครับ มีคอนทราสต์ที่แตกต่างเห็นไหมครับ นี่ นี่ตรงนี้ก็จะมีความกว้าง อ่ามากกว่าด้านบนนะครับ ค่อยๆเล็กเรียวเข้ามาครับ นี่ต่อมาคือ ต่อจนถึงแบบฝั่งนี้เลยนะฮะสองข้างเลย นี่ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ อ่า นี่ นี่คือกางเกงยีนที่ผมเนี่ยได้ทำการ diy ใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมา fitting ให้ดูครับว่าใส่ออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร มาดูกันครับ นี่ครับ fitting แล้วใส่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ fitting ให้กับเพื่อนๆได้ดู ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบงาน diy แบบนี้นะครับ The Machine สามารถออกแบบให้คุณได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วเป็น YouTube ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ถ้าเกิดเป็น Facebook ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมรัฐ The Machine ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ